น้องเข้าเต้าเดือนที่ 6 นะคะ อาจจะกินนมผงสูตรได้ไหมคะ คือจริงๆอ่ะแม่โบจะบอกว่านมที่ดีที่สุดแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์สนับสนุนส่งเสริม the first อันดับหนึ่งก็คือนมแม่นะคะเนาะส่วนนมอื่นนะคะเนาะบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้แนะนำแล้วก็ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคืออย่างที่บอกเราสนับสนุนในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และผลักดันให้คุณแม่ทุกคนมีนมแม่ให้ลูกของตัวเองกินนะคะเนาะถ้าคุณแม่ไม่มีนมและอยากลุยในเรื่องของด้านนมแม่ปรึกษาคลินิกนมแม่ทั่วทั้งประเทศไทยได้เลยนะคะพวกเรายินดีพร้อมจับมือช่วยฉุดดึงนะคะคุณแม่ทุกคนให้กลับมามีนมแม่ให้กับลูกของตัวเองกินแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะโอเคนะคะวิถีชีวิตของแต่ละคนก็คือแตกต่างกันอันนี้เราเข้าใจได้นะคะเนาะถามว่าถ้าสมมุติว่านมผงเนี่ยค่ะถ้าเดิมทีกินสูตรหนึ่งและดีอยู่แล้วเงี้ยค่ะก็สามารถให้ลูกกินนมผงสูตรหนึ่งยาวไปยันลูก1ปีได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ในบางทีค่ะสูตร1กับสูตร2ราคามันจะมีความที่ สูตร2มันจะมีความที่ราคา เบากว่าอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่บางคนมีปัญหาเรื่อง financial อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบให้น้องอะค่ะมากินเป็นแบบนมผงสูตร2นะคะก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อประหยัดงบประมาณลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าสูตร1กินดีอยู่แล้วสามารถกินสูตร1ลากยาวต่อไปยันลูก1ปีได้เลยนะคะโอเคไหม